อ่าสวัสดีครับก็มาพบกับมิเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเป็นวันวาเลนไทน์นะครับผมก็มาส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับผมที่อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมซึ่งลูกค้ารายนี้นะครับเกิดวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็อ่าถือว่าได้รถคันนี้นะครับผมเป็นของขวัญวันเกิด และก็ของขวัญวันวาเลนไทน์นะครับส่วนจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อ่ะนะครับผมก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับผม อีซูซุดีเเม็กนะครับผม All New สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า นะครับคันนี้ได้รถปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ผ่อนเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับได้ สี่ ประตูปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ด้วยนะครับผมอ่ะคันนี้ผมก็แถมประกันภัยให้ หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับพรบภาษีค่าจัดโอนผมจัดให้หมดฟรีนะครับส่งรถขึ้นสไลด์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผมตัวนี้ก็ลูกค้าซื้อคนเดียวไม่ได้ใช้คนค้ำนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากได้รถนะครับผมออกง่ายๆนะครับผมก็โทรมาติดต่อเราที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถกันเลยครับ